เข้ามาที่ร้านพี่ลงแล้วนะครับ พุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ เฮ้ย ด้านใน หัวบักเป้กเลย เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้านะครับ <laughs> อันนี้ราคาจริงๆใช่ไหมเนี่ย แปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้ กัมฟาตาเหลืองนะ ข้างล่าง สามร้อย สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจ้าของร้านตาลายแล้ว
อ๋อ เจ้าของร้านตาลายแล้ว โอ้ไปแล้วตัวนี้นะฮะ นี่ดูนะฮะ ขายแล้ว
ใครจะซื้อปลามาซื้อตอนช่วงตาลายอ่ะ
<laughs> จะได้ถูกลงใช่ไหมพี่ <laughs> พี่ลงบอกว่าวันนี้เจ้าของร้านตาลายแล้วนะครับ น่าจะกึ่มๆพูดง่ายๆนะครับ บอกว่าให้มาซื้อตอนนี้นะ ราคาจะถูกแกบอก <laughs> ตัวนี้สวยนะครับ ไปแล้วหัวบักเป้กเลย หัวใหญ่มากเลยนะครับ ปลาสามนิ้วนิดๆ ตอนนั้นนะผมจำราคาได้นะ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย ติดไว้หน้าตู้นะครับ จำราคาได้อยู่
ถ้าตัวไหนสวยเราเอาไว้เป็น
อ่า อันนี้เป็น ลูก จี บี ตัวผู้นะครับ มีคอมเมนต์สอบถามว่า ลูกปลา จี บี อ่ะมาจากพ่อปลาแม่ปลาแบบไหนนะครับ คือตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อปลาได้นะครับ ถ้ามีเชื้อนะ ต้องย้ำไปก่อนว่าถ้ามีเชื้อ เพราะว่า บางตัวมันเป็นกัมฟาจะไม่มีเชื้อ แต่ผมดูจากตัวเนี้ยไม่น่าใช่กัมฟานะครับ น่าจะเป็น flowerhorn ลอกก็คือน่าจะมีเชื้อ ตัวนี้แหละที่เขาใช้ทำเป็นพ่อพันธุ์ จี บี นะครับ ก็คือใช้พ่อลอกหรือแม่ลอก หรือทั้งพ่อและแม่ลอกทั้งคู่นะครับ เราจะเรียกว่า จี บี ทั้งหมดนะครับ <laughs> ทีนี้เราเข้ามาดูข้างในนะครับ ตู้แบ่ง สี่ร้อย หกร้อย มีราคาติดไว้นะครับ เริ่มที่ สี่ร้อย ตู้แรกเลยนะครับ ตัวนี้ทรงมีพุงนะครับ รายละเอียดเอาด้านหน้าไม่รวมพุงอ่ะสวยเลยนะ ถัดมา พวกนี้เขียนไว้หกร้อยทั้งหมดนะครับ สี่ตัวนี้เป็นกัมฟาลูก F นะครับ น่าจะเป็น เอฟ สอง นะ ตัวนี้ตาขาวด้วย เนื้อตัดทูโทนแดงเหลืองนะครับ เหลืองอาจจะไม่เข้มมากนะครับ แต่มองออกว่าเป็นแดงเหลืองนะ ทรงไปด้านหน้านะ หัวยื่นมาด้านหน้านะครับ ดูจากรูปทรงหัว ส่วนตัวนี้เป็นกัมฟาเหมือนกันนะครับ อันนี้เนื้อแดงเหลืองเหมือนกันนะ ซึ่งเหลืองท้ายค่อนข้างสวยอยู่นะครับ หนูไม่หันข้างเลยหนู อ่า นี่นะฮะ เนื้อด้านหลังค่อนข้างเหลืองนะครับ ตัวนี้ตาแดงนะครับ มาร์กยาว ถัดมาตัวนี้หน้าหวานนะครับ ตัวนี้เป็นทรงหน้าหวาน เนื้อท้ายเหลืองเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็เป็นลูก F นะ ดูพอดูออกอยู่ว่าเป็นลูก F นะครับ แต่หุ่นไปทาง flowerhorn นิดๆแล้ว ต่อมา พันสองร้อย ตัวแรกตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ พันสองร้อย บาทนะครับ ราคาโดดกว่าเพื่อนข้างๆ พอสมควรนะครับ หนึ่งเท่าตัว ดูจากมุกเป็นกำฟ้านะครับ เครื่องหางเต็มสี่เหลี่ยมนะครับ ทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้ ทรงสวยงามนะ ล้อหัวนะครับ เรื่องแดงมาแล้ว แดงใช้ได้ ถัดมาด้านข้างตัวนี้ แปดร้อย นะครับ หุ่นทุกอย่างเป็น flowerhorn นะ แต่ดูออกว่าเป็นกำฟ้านะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นลูก เอฟ สอง นะ หน้าติดซินอยู่เลยอ่ะ ผมเรียกถูกใช่ไหม โครงหน้ายังเป็นซินอยู่นะครับ แต่หุ่นทุกอย่างเป็น flowerhorn หมดเลยนะ เนื้อใสสะอาดเลยไม่มีมุกขึ้นหัวเลยนะครับ เหมือนปลาแดงซินที่อยู่ตามเมืองนอกเยอะๆแปดร้อยนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ลูก เอฟ จี บี นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ลูกปลาลอก จี บี จะบอกลูกปลาลอกเป็นลูก F ซะแล้ว เนื้อ two-tone แดงเหลืองนะฮะ หกร้อย บาทตัวนี้ ตัวนี้น่าจะสี่นิ้วนะฮะ ประมาณสี่นิ้ว ถัดมา หกร้อย เช่นกัน กำฟ้า เอฟ สอง ตาขาวนะครับ เนื้อ two-tone แดงเหลืองนะครับ ท้ายเหลืองค่อนข้างเข้ม ตัวนี้เล่นตู้ด้วยนะ เล่นตู้เล่นนิ้วนะครับ ตัวนี้ สามร้อย นะครับ เนื้อ เนื้อซึมหรือเนื้อลอกเนี่ย ผมขอสังเกตนิดนึง เออ อ๋อ เนื้อลอกนะ ตีเขม่าดำนะครับ ปลากำลังลอกนะครับ จี บี กำลังเนื้อลอกนะ สามร้อย นะครับตัวนี้ ส่วนด้านล่าง ที่ลงปิดไฟนะครับ อ๋อ ชุดนี้เป็นอันเนี้ย ไหมไทย แล้วก็ส่วนชุดต่อมา โอ้ เบอร์สี่ ตัวนี้สวยนะครับเนี่ย เนื้อลอกทูโทนแดงเหลืองด้วยนะครับ กำลังลอกยังไม่เคลียร์นะ เฮ้ย ตัวนี้สวย อ่า เขียนไว้เบอร์สี่ ผมไม่มั่นใจว่ามีการจองไว้ไหมนะครับ แต่ปลาสวยมากเลย แล้วเนื้อลอกมาสีดีด้วยนะ ท้ายหางเหลืองส้มค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ส่วนด้านนี้เป็นลูก เอฟ สอง ทั้งหมดเลยนะครับ เขียนติดไว้ตู้เดียว แปดร้อย นะครับ ด้านบน ด้านบน ตู้แรกไม่มีปลา ตู้สอง flowerhorn นะครับ ตู้สามไหมไทย ตู้สี่ flowerhorn หัวใหญ่ หกร้อย บาทนะครับ ตู้ห้าหกร้อยห้าสิบ flowerhorn แดงหัวใหญ่นะครับ ตู้หกคาดว่าเกิดจากการแก้ราคานะครับเจ็ดหรือแปดร้อยนี่นะฮะประมาณนะครับ ตัวนี้เป็นไหมไทยเนาะหัวใหญ่ดี ส่วนช่องกลางตู้ด้านนี้ขายไปแล้วตู้แรกตู้สองห้าร้อยบาทนะครับตาขาวลูก เอฟ สอง ปลาลอกนี่นะตาขาวลอก อันนี้ก็ลอกเนี่ยมันมีหมายเลขกำกับนะไม่มั่นใจว่าหมายเลขนี้คือการจองไว้ไหมนะครับหนึ่งสองสามแล้วก็มาสี่คือตัวลอกตัวเนี้ย ลอกเคลียร์หมดแล้วนะสามตัวนี้ อ่ะต่อมาเรามาดูตู้ปลาวิ่งกันนะครับ ตัวนี้ flowerhorn ทรงสวยสั้นกระชับหัวใหญ่นะครับราคาไม่มีติดไว้เนาะ ตัวด้านนี้ ไหมไทยทรงสั้นหัวใหญ่ครับราคา ราคาไม่ได้มีติดไว้เหมือนกันนะครับตัวนี้ ต่อมาด้านใน ตัวนี้ราคาไม่ได้มีติดไว้เช่นกันนะครับตัวนี้เป็นกำฟ้าลูก เอฟ สอง ปลามุกนะครับมุกสวยเลย อุ้ย ปลาคึกเกินไปนะไม่กล้าไล่ข้างอยากให้เห็นด้านข้างนะแต่กลัวปลาเขาจะชนตู้นะครับ อ่าเห็นแล้ว ตัวนี้น่าจะสี่นิ้วกว่านะครับ มุกเดินหัวสวยเลยนะ ส่วนตู้ด้านล่าง ด้านล่างเป็นปลาใหญ่นะครับเขียนไว้อยู่แปดร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย ราคาไหนกันแน่เนี่ยตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อย ตรงนี้แปดร้อยนะครับ อาจจะลดราคาแปดร้อยหรือเปล่า เอามุกจริงๆมุกสวยนะครับ เป็นมุกเส้นเล็กละเอียดนะครับเดินเต็มหัว เหมือนหัวยุบนะฮะตอนนี้ ต่อมาตู้นี้อ่ามีราคานะครับกำฟ้าลูก F หนึ่งพันสองร้อย นะครับเป็นน่าจะเป็น เอฟ สอง นะตาขาวด้วย ตัวนี้องค์ประกอบครบนะครับมุกแดงนะฮะ มุกแดงตาขาวมาร์กยาวเต็มตัวนะครับตัวนี้องค์ประกอบครบอยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ ด้านบน อ๋อเป็น flowerhorn ตาขาวหรือกำฟ้าลูก เอฟ สาม เอฟ สี่ โดยประมาณนะครับ มุกข้ามหัวเป็นเส้นเล็กนะครับทรง ทรงกระชับอยู่นะ ถัดมา หูหัวไปโดนอะไรมา เหมือนเป็นหูดเป็นฝีอะไรประมาณนี้นะครับผมแค่สันนิษฐานนะหรืออาจจะโดนกัดนะฮะ ตัวนี้หัวเลยเป็นรอยนูนๆขึ้นมา ไม่มีราคาติดไว้นะครับตัวนี้ ด้านล่างด้านล่างโอ้โหหัวเบ้อเริ่มเลย
อย่าลืมบอกป๋าด้วยได้คุณมาถาม
ป่า
ได้ได้คุณยี่สิบบาท
ลง ป่าลง นี่นี่
น่าจะเป็น flowerhorn นะครับแต่ว่าเคยมีเคยผ่านการเป็นลูก F มาก่อนอ่ะ เอฟ สี่ ไหมอ่ะหรือไม่ก็อาจจะหลุด เอฟ สี่ ไปแล้วนะครับผมสันนิษฐานจากมุกเฉยๆนะครับ
เขารอเขาบอกน้ำเขาดู
เพราะว่ามุกเขาเดินโหดเกินไปอ่ะเดินเข้าตาเข้าปากเข้าหน้าหมดเลยนะ
บอกแม่
เรื่อง
อ่า คุณเลื่อนอะไรวันเสาร์
วันเสาร์ อาสามหนึ่งเรา
ส่วนตัวนี้ข้างๆเขียนไว้ว่าตัวเมียนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีราคาหมดเลยนะครับ
เอาก่อนเลยเหรอ ทำไมมันต้องเอาก่อนนะ
ด้านบนด้านบนเป็น flowerhorn เนาะขายไปแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวเนื้อปลานะครับ
จ่ายไปสองหมื่นเจ็ดเมื่อกี้ นี่ กระเป๋า
เอายามากินทางนี้ได้คุณ
อยากก็ไปกินที่นู่น
ไม่ได้ เปล่าลงทางนี้มันน่าเกลียด
มันมีเยอะหรือเปล่าล่ะ
เยอะเยอะ
มุกสวยข้ามหัวนะครับทรงกระชับสั้นแดงนะครับ โอเคนะครับน่าจะหมดแล้วอ๋อมีด้านนี้อีกนิดหน่อยนะ ตัวนี้เป็นทรงมีพุงแต่มุกสวยนะครับ
แต่จากจากบ้านเจ็ดร้อย
อืมก็ มีการค่าโรงแรม
ด้านนี้มีเหลือไหม ถ้าไม่เหลือก็แสดงว่าหมดแล้วหมดแล้ว โอเคนะฮะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ